ครับ สวัสดีพี่น้องครับทุกท่าน ครับ เห็นอยู่นี่ก็คือนะครับ พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือสะดุ้งนะครับ สะดุ้งไว้ หรือว่ายอ <laughs> โอ้ยนะครับ สับสน นะครับ เอา ตามก็ตามนั้นเนาะ นี่นะครับ เพิ่นมาเอาไว้สิเป็นยกปลานะครับ อู้ ปลาหลายๆ พี่น้อง ปลาหลายๆ ปลาหลายๆ มาลักปลาเพิ่นมื้อหลัง <laughs> บ่อนหลายเต็มอยู่นะครับ พี่น้องอยู่ต่อฝั่งเห็นบ่ ว่าปลาผงาบผงาบอยู่นะครับ หลาย โอ้ ปลาหลายตัวนี้ไหม
ปลาไง
ปลาหลายครับ เพิ่งมาเห็นเนี่ยพี่น้อง เพิ่งมาเห็นตัวแรกว่าบ่มีน้ำนะครับ ลูกสาวพาเรียนมา <laughs> คือเลยได้มานำ นะครับ
ได้ไหม ได้มา
ครับ มาเบิ่งนะครับพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศดีๆ นะครับ บรรยากาศดีครับ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เป็นตาอยู่นะครับ เงียบสงบสดชื่น <laughs> เงียบสงบสดชื่นนะครับ สดใสนะครับ มาพักปอดจักหน่อยหนึ่งนะครับ มาพักสมองพร้อม พี่น้อง พักสมองพร้อม พักสมองนะครับ วุ่นวาย <laughs> ครับ แบบนี้ดีนะครับ มานั่ง พาลูกสาวน้อยมานั่งเล่นอยู่นี่ สาวน้อยก็ขี้ดื้อหลาย ขี้ดื้อหลายนะครับ อยู่หม่องหนึ่ง ไปอยู่หม่องหนึ่งนะครับ จะลงหนไฮ่นานะครับ มีน้ำก็ลง <laughs> อะไรลูก
ปลา
ปลา ปลาในน้ำไม่รู้นะ เต็มอยู่นะ
เบ้ย นี่ไปไหน
ครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ ฟ้าฝนกะสิมาอีกพี่น้อง ฟ้าฝนกะมาอีก กำลังสิมาอีกนะครับ มืดตึบๆ มาอีก ครับ ตกดีอีหลีพี่น้อง <laughs> ตกดีอีหลีนะครับ มีพี่น้องหลายท่านนะครับ สอบถามมาครับ ฝนตกดีแท้ ว่าซั่น บัดทางพี้คือบ่ตก โอ้ นะครับ ตกดีอีหลีนะครับ ตกทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละสองเทื่อ สามเทื่อนะครับ ตกทุกอาทิตย์นะครับ พี่น้องเพิ่นก็สิเร่งหว่านข้าวนะครับ หว่านข้าว เพราะว่าสิเบิดเดือนกรกฎาแล้วนะครับ สิเบิดเดือนกรกฎาแล้ว ต้องเร่ง เพราะว่า <coughs> ให้มันทันน้ำทันฝนนะครับ ช้าบ่ได้